International Pictures ภูมิใจเสนอ ชูเตอร์ คนระห่ำปืนเดือด
ขยับแล้ว ชายสอง กับแพะอีกประมาณ สี่สิบตัว
แพะไม่ได้เข้าข้างใคร ไม่ต้องยิงมันหรอก ทางหนี
ทางแรกก็หนีขึ้นภูเขาทางที่สองทางถนนทางที่สามไปทางแม่น้ำ
อืม
ไปทางน้ำแกะรอยยากเว้นแต่จะเป็นปลาน่ะ เดือนหน้าซาร่าจะไปเรียนพยาบาลแล้ว เธอตัดชุดเองด้วยนะ
สวยดีนี่
ภารกิจนี้เพื่อสันติภาพแน่นะ ก่อนมีสันติก็ต้องมียิงกันก่อนใช่ไหม ทำไมมันโคตรเงียบเลย
ค่ายทหารสหรัฐเลมอนเนีย เอธิโอเปีย
ไม่ใช่พิกัดนี้ทำไมสิแล้วทำพิกัดสำรองด้วยนะครับท่านผมไม่อยากให้พวกเขา
จาก ที เอส หนึ่งสองเก้า
ได้รับภาพพิกัดของ ที เอส หนึ่งสองเก้าแล้วครับท่าน
ภารกิจเรียบร้อยกำลังไปยังจุดรับกลับอีกแปดกิโลเปลี่ยน
บกบกจากไวเปอร์กำลังฝ่ายเราเคลื่อนที่ไปยังจุดรับกลับคนของเรามาแล้วเปลี่ยน ระวังด้วยคนของเรามาแล้ว
ไวเปอร์จากบกขอแจ้งว่าข้าศึกอาจเข้าโจมตี ที เอส หนึ่งสองเก้า ทั้ง สิบสองนาฬิกา
ขอพิกัดด้วย
เห็นแล้ว อยู่ใน sector บราโว เป็นยานยนต์ติดอาวุธหนัก
ขอทราบระยะ
ระยะ แปดร้อยเจ็ดสิบ หลาและใกล้เข้ามา ความเร็วลมสามส่วนสี่เผื่อซ้ายสองมิลเลียม เก้าร้อยหลา ตรงที่ถนนโล่ง
จับเป้าได้แล้ว
ยืนยันตำแหน่ง พร้อมแล้วยิงเลย โดนละ